ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการครับ โทรไปที่ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก โตโยต้า เค มอเตอร์ และวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ บริษัทบุญส่งโอสถจำกัด ยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญ ยาแก้ไอตราอาปาเช่ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่ น้ำมันยาตรามาวิน พร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลม ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สามนะครับก็ยังคงเดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับวีรสิงห์แฟนฉันยังไม่รีบร้อนออกอาวุธนะครับมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้แต่ว่าไปรับเยอะๆไม่ได้นะครับวีรสิงห์นี่แรงทุกลูกโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางนั้นเริ่มเห็นกันแล้วนะครับว่าโอ้โหออกได้เนื้อเนื้อเน้นๆเริ่มจะเดินบ้างแล้วแล้วก็แฟนฉันเบียดเข้าไปปล้ำในไหนนี่ก็บอกว่าทีเด็ดนะครับแต่ว่าจะตีได้หรือเปล่าโอ้โห วีรสิงห์ก็ไล่แขนแล้วก็ล็อกแขนเอาไว้ครับ
แหมหลายเกจิอาจารย์เลยนะครับบอกว่าวันนี้แฟนฉันน่าจะเป็นทีเด็ดประจำรายการมวยมันวันศุกร์นะครับถึงจุดนี้ไม่ง่ายแล้วครับอะไรก็เป็นไปได้ครับมวยมันวันศุกร์ในการทำงานของทีมงาน PETCHYINDEE ครับตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกครับว่าคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับน้ำหนักกำลังดีเลยครับพี่บอล
โอ้โหใช่ครับ ดูครับ โอ้โห มาเหน็บเข้าไป เสียบเข้าไป โอ้ ตอนนี้สงครามเข่าวงในครับ มาวีรสิงห์ เอาแฟนฉันนี่แหละครับ โอ้ วันนี้ของดีเลยครับ ผลงานการจัดของหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์ครับ โปรโมเตอร์ดีเด่น สอง ปีซ้อนเลยครับ ของการกีฬาแห่งประเทศไทย อ่ะ ไม่เป็นไร ว่ากันใหม่ โอ้โห ดูครับ น่ากลัวเลยครับ ดูอาวุธทั้งคู่หนักแรงด้วยกันครับ
แต่ว่าแลกกันแบบนี้นะครับโอกาสที่สายต่ำจะได้ทำงานนี่ก็น่าจะมีให้เห็นนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนั้นแรงด้วยกันทั้งคู่แฟนฉันนี่วงในดูว่าจะล็อกแล้วก็มัดตีได้เจ็บๆนะครับแต่วีรสิงห์ก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันนี่แหละครับศอกหมายแล้วครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนเท่านั้นนะครับแรงด้วยกันทั้งคู่จริงๆครับ
แม่ศอกแหวกกาดนี่น่ากลัวเลยนะครับแฟนฉันครับ หวังจะประเดิมชื่อใหม่ค่ายใหม่ให้ได้นะครับ ยกกาสูงโดนไปก่อนแข้งขวาคือไม่โดนสักละแม่หลุดไม่ได้เลยครับแฟนฉันรออยู่แล้วอ้าวจังหวะนี้คีบคีบตีได้ไหมแม่ล็อกล็อกใช้ได้เลยนะครับกรรมการเห็นว่าไม่ออกต้องแยกก่อนเลย
อืมอืมอืมมาเดือดแล้วครับตอนนี้มาแดงเปิดเข้าไปนี่วีไฟแดงวีรสิงห์วีรสิงห์โอ้นายครับดูมาจับสวยครับเจ้าแฟนฉันไฟน้ำเงินมาชื่อมีเสน่ห์เลยครับทั้งคู่ไฟแดงวีรสิงห์ก็ดุดันมาน้ำเงินแฟนฉันก็ชื่อจำง่ายครับพี่อาลี
ครับเรียกว่าพยายามจะเบียดเข้าไปนะครับวีรสิงห์แฟนฉันนี่เริ่มจะฉายความหลากหลายมาให้เห็นแล้วนะครับไม่ใช่มีแต่เข่านะครับมีศอกที่คอยบวกอยู่ตลอดแล้ววงในนั้นเด้งตีเจ็บๆแข้งขวาก็มีเอาเบียดกันแบบนี้โอ้โหเอาโอ้โหแตกแล้วนะครับเลือดมาแล้วพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยก
โอ้ย ยกสี่แล้วครับเข้มข้นเร้าใจขอบคุณบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายรถแทรกเตอร์คูโบต้า รถกระบะมิซูบิชิไททันเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซุปเปอร์กาแฟบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดครับจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังจิวเจิ้นอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่สี่นะครับออกมาเดินเร็วขึ้นวีรสิงห์นะครับพยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในดูนะครับโอ้โหดูลูกขวางลูกขวางนี่ขวางอยู่เลยของแฟนฉันแล้วก็มีหมัดมีศอกสลับไปด้วย หมัดศอกต้องมาเหมือนกันแล้วครับวีรสิงห์จะไปปล้ำในนี่ดูว่ารูปร่างช่วงชกก็เสียเปรียบนะครับแล้วแฟนฉันนี่ดูว่ามาดีเหลือเกินกับไฟนี้
อาวุธแกเยอะด้วยนะครับแฟนฉันครับมีทั้งแย็บมีทั้งศอก แล้วยกที่ผ่านมานี่เราเห็นช็อตก้านคอด้วยนะครับอ่าถีบไว้กับแฟนฉันวีรสิงห์ดับ แกไม่บังแกพยายามจะเกี่ยวเอาคืนครับอ่ะในตีล็อกได้อ่ะขวางโอ้หักล้มลงไปอีกครับอ่ะลุกลุกขึ้นมาสู้ต่อครับลุยต่อครับ
นี่ครับมาหนุ่มใต้ใจเต็มอยู่แล้วครับไม่มียอมง่ายๆครับไฟแดงวีรสิงห์เกียรติชัยยุทธ อ้าวโอ้โหแต่ว่านี่แหละครับ มาไปโดนทำล้มไปหลายครั้งแล้วครับโอ้โหดู ว่าวันนี้นี่ดูแฟนฉันบอลมหาชัยน้ำเงิน น้องรักน้องรักของหนุ่มแบงค์หนุ่มแบงค์ปออ่อนนุชบอกวันนี้มาฝากเชียร์ด้วยครับดูดูครับโอ้โหแต่ว่าเริ่มโมโหแล้วครับวีรสิงห์
โดนไปเยอะนะครับแต่ยังคงเบียดเดินลุยตลอดมีหมัดแล้วก็จะปล้ำในดูว่าเริ่มจะปล้ำในได้เหมือนกันนะครับมาดูว่าแฟนฉันก็ไม่ปะทะแล้วตอนนี้อาศัยจังหวะ จับฉวยโอ้โหจิ้มลำตัว เสียงนี่ดังหนักมาถึงผู้บรรยายเลยนะครับลูกต่อยลำตัว ดูว่าจะเดินต่อไม่สนแล้วครับวีรสิงห์โดนทีบทำร้ายเบียดเข้าไปโอ้โหดอกนี้นี่พลาดพลั้งมานี่หลับได้นะครับ
โอ้ย แต่ว่ากว่าจะเข้าไปถึงตัวครับวีรสิงห์โดนไปก่อนเลยครับโอ้แฟนฉันดักแทงแล้วก็ดักแทงอีกทีหนึ่งครับโอ้ดักแทงแรงมากเลยครับแฟนฉันอ่ะวีรสิงห์ยังกัดฟันลุยอยู่ครับยอมไม่ได้ครับอ้าวล็อกเหลี่ยมนี้ยกขาขึ้นไหมแม่ก็โดนไปเยอะครับโดนทั้งบนโดนทั้งล่างก็ดูว่าเริ่มจะช้าลงไปเหมือนกัน
อือหือโอ้โหดู มาโอ้โหดูมีตัดลำตัว ว่าตอนนี้พอ เนี่ยครับแม่พอเบียดปะทะไปแล้วเนี่ยดูครับโอ้โห แต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่ไม่มียอมอยู่แล้วครับวีรสิงห์ฝ่ายแดงโอ้โหดูครับว่าตอนนี้แฟนฉัน บอลมหาชัยครับ โอ้โหดูครับตอนนี้โชว์ฟอร์มหล่อเลยครับ อยู่ในช่วงปลายยกสี่แล้วครับเดี๋ยวต้องดูตางเครื่องดื่มโสมโอทีครับโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิเอาเอาเอายกสุดท้ายยกสุดท้ายแม่ได้ลุ้นได้ลุ้นครับได้ลุ้น
เอาละครับมียาฉีดมานี่เหลือล้านเลยนะครับให้กับวีรสิงห์นะครับออกมานี่เดินต่อยหมัดอย่างเดียวดูกาดไม่ตกเหมือนกันเอาโดนนะครับไม่ไม่โดนโอ้โห
โอ้ย
จังหวะดัวกันนี่ใครพลาดนี่ก็หล่นได้เลยนะครับต่างฝ่ายนี่ต่างไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ
เช็คตัวเลขล่าสุดมาสามล้านบาทเลยนะครับให้วีรสิงห์เกียรติชัยยุทธครับ หากพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้ชนะได้ครับโอ้สามล้านบาทยังยังไม่เคยเห็นนะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันยังไม่เคยเห็นใครได้อัดฉีดจากพี่น้องแฟนมวยบนล็อกนะครับสามล้านบาทน่าจะยังไม่มีครับ
ครับอ้าวแต่ตอนนี้กองเชียร์ไฟโอ้ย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 นี่ครับ ไม่ไหวจริงๆครับวันนี้ โอ้โหอ่ะกรรมการยุติเลยครับอ่าก็เป็นอันว่าฝ่ายน้ำเงินครับวันนี้แฟนฉันบอลมหาชัยครับ โชว์ฟอร์มถล่มชนะน็อกวีรสิงห์เกียรติชัยยุทธไปในยกที่ห้าครับโฉมหน้าผู้ชนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูจังหวะภาพช้าครับว่ามันเกิดเหตุการณ์ยังไงครับยกสุดท้ายทำให้วีรสิงห์